โอเค ได้รับเครื่องมาแล้วนะครับ ตัว ซี พี เอส ตัว หนึ่ง หนึ่ง เค นะ ถ้าคิดว่า เธอเห็นคุณบีทบอกเครื่องใหญ่ก็น่าจะเป็น หนึ่ง เค เดี๋ยวผมแกะนะครับ โอเค อ่า นั่นนะครับ ก็มีฝาหลังมา น็อตมีนะครับ เอ่อ เท่าที่ดูก็ สายแบตมี แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าสมบูรณ์หรือเปล่า อ่า โอเค สายแบตถูกพับมานะครับ อ่า ปลั๊กไฟ เอ ซี มีมาให้นะครับ เอ่อ สภาพเป็นยังไง เอ่อ ยังพอทน นะครับ เอ่อ สายแบตมีมา สายครบนะครับ โอเค อ่ะ นะครับ เก็บตรงนี้ อ่า โอเค serial number เป็น ซี ดี บี จี คิว สองศูนย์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 เจ็ด นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวผม test แป๊บนึง แป๊บเดียว โอเค อ่า โอเค Input Output Load แบตเตอรี่ เอ๊ะ แล้วอาการเป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง ยังไม่เจออาการอะไรนะฮะ เออ จุดจุดจุดเดี๋ยวนะครับ ถอดแบตแป๊บหนึ่ง ขอ ดูสภาพแล้วเหมือนมีพวกจิ้งจกอะไรเข้าไปด้วยนะฮะ เพราะว่าที่จิ้งจกค่อนข้างเยอะ นะครับ โอ้ เต็มเลย เอ่อ ไม่รู้ว่าข้างในเข้าไปถึงข้างในหรือเปล่า
ดูสาวๆสิ กำลังพูดถึงเราเหรอแน่เลย เพื่อนเราเนี่ย นายไม่รู้เหรอ พวกเขาน่ะทั้งหล่อทั้งน่ารักแถมหุ่นดี
ต้องข้อสำอางนะกว่าจะแต่งตัวเสร็จทีฉันอีกอะแถมยังจะอารมณ์เสียฉันไม่รู้เราบ้างเธอฉันก็รอเขาเหมือนกันน่ะ ฉันรอนานแค่ไหนอะ
ฉันว่าเธอเป็นสาวคนปากหวานเธอสวยที่สุดเลย แล้วก็หน้าตาอย่างนี้ ฉันก็ แพ้ของปานสามครั้ง ได้ผลทุกครั้งเลย เล่าแก้วสิ
อ่า ก็ input เข้าปกตินะครับ output โหลดแต่ผมยังไม่ได้ต่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะต่อโหลด อ๋อ ตัดเลย โอเค เจอแล้วนะครับ อาการนี้ก็น่าจะเป็นที่บอร์ดนะครับ
ฉันอ้วนน้ำหนักเกินสี่สิบปอนด์นามสกุลวายใครๆเขาก็ชอบเรียกฉันว่าดีวายทั้งนั้นแหละ
ที่บ้านเรียกว่าดีวายเหรอ
เปล่าหรอกดีเป็นชื่อย่อฉันเปลี่ยนเองต่างหาก
แล้วไม่มีใครท้วงอะไรเลยเหรอ น่าจะไม่การ
หืม
หลังจากมีลูกย้อมผมใหม่ใส่คอนแทคก็ได้แค่หัวเราะแล้วก็คิดว่าอืมใช่ใครๆเขาก็เรียกฉันว่าดี ฉันจะบอกกับคนที่ไม่ค่อยสนิท
เปิดอีกทีเปิดได้ปกตินะครับ ชาร์จแบต
แล้วตอนนี้
พัดลมทำงาน
แล้วทำไมจะมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฉันรู้
เราพวกเดียวกันนะ กัน
พัดลมหยุด
แล้วเธอ
เราพวกเขาตัดสินใจ
เอาพุตออก
ว่าจะเอาเข้ากลุ่ม แต่ก่อนที่ฉันจะกลายเป็นแบบนี้
ต่อโหลดแล้วนะครับ ก็เอาพุตก็ออก
ฉันอย่างจริงจัง
นะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดปลั๊กไฟ ครับ ทำงานในแบบโหมดแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ Input เป็นศูนย์ Output สองร้อยสามสิบ นะครับ
จำกันไปบ้างแล้ว
นะฮะหลอดหลอดยังติดนะครับ
ดีนะ
หลอด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครอบครัวเขาก็ดูปกติ
แบตเตอรี่เหลือ สิบสอง โวลต์
แต่จะดูไม่ออกว่าครอบครัวเขาเป็นพวก
ก็ ก็เครื่องทำงานปกติอะฮะ
ถามจริง
เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าตามเบอร์ข้างบนก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้น
นิโคร
โอเค
เรียกยอดมนุษย์แอตตัมมา